สวัสดีค่ะติดตามเศรษฐกิจนะคะในฝ่าวิกฤตน้ำท่วมค่ะจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะและความเสียหายต่างๆค่ะทำให้นักลงทุนต่างชาตินั้นเริ่มทบทวนนะคะการลงทุนในประเทศไทยค่ะว่าจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
นิตยสาร Financial Times ตีพิมพ์บทวิเคราะห์ความเสียหายจากภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ของไทยและญี่ปุ่น ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานการผลิตอุตสาหกรรมโลก หลังนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นที่ตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ ชิ้นส่วนยานยนต์ของบริษัทข้ามชาติรายใหญ่ระดับโลก ซึ่งถูกน้ำท่วมสูงไม่ต่ำกว่า สอง เมตร ล้วนปักหลักยึดไทยเป็นฐานการผลิตต้องหยุดชะงักลงทันที แม้บางบริษัทเลือกที่จะใช้ประเทศไต้หวันเป็นฐานการผลิตชั่วคราว แต่ก็ไม่เพียงพอกับบริษัทในเครือทั่วโลก นายแบลนและโรบินกว่อง สองนักเขียนบทความชิ้นนี้ พยายามชี้ให้เห็นบทเรียนของการกระจุกตัวของโรงงาน ตามกระบวนการห่วงโซ่อุปทานการผลิตของโลก โดยตั้งข้อสังเกตถึงความพร้อมของการรับมือภัยธรรมชาติในไทย ผ่านบทสัมภาษณ์ของนายเซนซุโอะ อิอุชิ ประธานองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่น หรือเจโทร ที่ระบุว่าบริษัทได้รับคำเตือนจากทางการเพียง สองถึงสาม ชั่วโมง ก่อนน้ำจะเข้าท่วมโรงงาน ทำให้บริษัทไม่มีเวลาเพียงพอ แม้เพียงแค่การเก็บเอกสารและคอมพิวเตอร์ให้พ้นน้ำ ส่วนญี่ปุ่นแม้มีประสบการณ์และความพร้อมการรับมือภัยธรรมชาติ แต่กลยุทธ์การลดต้นทุนการผลิต โดยให้โรงงานที่ผลิตสินค้าประเภทเดียว ตั้งอยู่บนบริเวณเดียวกัน เพื่อเอื้อต่อการประหยัดค่าขนส่ง และสามารถพัฒนาฝีมือแรงงานร่วมกัน แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ย่อมส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่การผลิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นายชิเงนุบุ นากาโมริ ประธานบริษัทไนเด็ก ผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ของโลก ยอมรับว่าวิกฤตน้ำท่วมในไทย ทำให้บริษัทมีแผนกระจายการผลิตไปยังจีนและฟิลิปปินส์มากขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงของการกระจุกโรงงานในไทย สอดคล้องกับความเห็นของนายริชาร์ด ลิตเติ้ล นักวิชาการด้านการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ จากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย ชี้ว่าบทเรียนจากภัยธรรมชาติครั้งเลวร้าย มีแนวโน้มเกิดขึ้นอีก นักลงทุนจำเป็นต้องกระจายความเสี่ยงดังกล่าว โดยไม่ทุ่มลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไป เพื่อกระจายความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นต่อธุรกิจ ภายใต้แรงกดดันจากกลไกตลาด ซึ่งเต็มไปด้วยคู่แข่ง และต้นทุนการผลิตที่ต้องมีราคาถูก ยังคงสวนทางกับบริษัทประกัน และรัฐบาล ซึ่งขาดการสนับสนุนเรื่องดังกล่าว
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะในสตูดิโอของเราค่ะ ThaiPBS ได้มีโอกาสต้อนรับนะคะตัวแทนจากมูลนิธิฉือจี้ค่ะ ซึ่งเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นทั้งจากประเทศไต้หวัน แล้วก็จากฟิลิปปินส์นะคะมูลนิธิแห่งนี้ค่ะเป็นเอ่อเป็นมูลนิธิพุทธนะคะที่ทำหน้าที่ที่ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของการให้ความช่วยเหลือทางด้านสุขภาพนะคะ กับผู้คนก็เดินทางกันไปทั่วโลกนะคะ วันนี้เราเรียนเชิญค่ะ ท่านแรกนะคะดรเจียนโซชิงค่ะ ประธานบริหารโรงพยาบาลฉือจี้ต้าหลิงจากประเทศไต้หวันนะคะ และท่านที่สองค่ะ คุณอรัญเยียนะคะ ผู้ชำนาญการมูลนิธิฉือจี้ไต้หวันค่ะ และท่านที่สามค่ะ คุณหลี่เวยเซินนะคะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของมูลนิธิฉือจี้ที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ Welcome to our program and Thai P B S. Thank you so much. And today we had a truck ride, quite interesting in the morning with you, but thank you so much for coming. But uh, how why why are you here in Thailand this time um, at the time that we have the flood situation going on?
Yes, thank you, Ron. Um, it's a great honor to be here. Thank you for having us. Um, the situation in Taiwan, uh, in Thailand, our founder, Master Cheng Yen, is very concerned. So she has sent us here to assess the situation mm. and most importantly, to work out with the local community um, from all sectors, including the government sector, the business sector, and most importantly, from the local community center,
Mm. Mm-hmm.
to see what we can do together with our brothers and sisters in Thailand to do something about this flood. Um, for example, our,
Okay, let me just translate it first.
yes, okay.
ค่ะทางมูลนิธินะคะก็เห็นความสำคัญค่ะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะเป็นวิกฤตจริงๆ ก็เลยเดินทางมากันนะคะในครั้งนี้ค่ะ ก็มีความประสงค์ที่จะมาทำงานร่วมกันนะคะกับทางคนที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเอกชน ภาคธุรกิจ เพื่อที่จะทำงานและสอดประสานถ่ายทอดความรู้ของมูลนิธิเข้ามาร่วมกันทำงาน แล้วก็จะอยากจะให้เราเนี่ยก้าวเดินไปด้วยกันนะคะ And then
Yes. Um, even though this is a calamity, but this is also a great opportunity for the entire Thailand people to join hands and work as one, um, to be united as one and face this disaster together. For example, when the flooding first occurs, um, our volunteers in Thailand, they have carried out immediate uh, emergency relief, including the distribution of over two hundred thousand hot meals mm-hmm. and also many relief items.
โอเค
Um, but now that the flood is closing in on Bangkok and also uh, the mid to long-term uh, situation, as the water recedes, we are going to uh, initiate a, a big, a major uh, cleaning operation,
อือฮึโอเค
which will require a lot of volunteers.
ค่ะ ค่ะ คุณดลันนะคะก็กล่าวถึงว่าถึงแม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่ขณะเดียวกันก็ยังเป็นโอกาสด้วยค่ะที่คนในบ้านเรานะคะ แล้วก็หลาย ๆ คนที่หลาย ๆ ประเทศที่อยากจะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยจะได้มีการทำงานร่วมกัน อย่างเช่นอาสาสมัครต่าง ๆ ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะทางมูลนิธิก็มีการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร แล้วก็หวังว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดด้วยนะคะ And um, I understand that you went and have a big seminar just last weekend, and how was it, and what did you say in the in the seminar?
Yes, uh, we met with the government sector and the business community, um, and most importantly, we, we are calling on them and calling on the people of Thailand, um, let us sign up to be volunteer. Mm. Let us mobilize and connect our uh, joint efforts, and, um, and so that we can overcome this in the shortest period of time.
ค่ะคุณนรันกล่าวก็บอกว่าจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทางมูลนิธิก็มีการจัดสัมมนาก็เป็นการไปพบกันนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนหรือว่าภาครัฐหลายๆหน่วยงานเนี่ยเข้ามาเจอกันแล้วก็อยากจะให้ประเทศเราเนี่ยนะคะบ้านในบ้านเมืองของบ้านไทยเราเนี่ยมีอาสาสมัครเข้ามาทำงานร่วมกันเรื่อยๆนะคะนอกนอกจากนี้แล้วนะคะต้องเรียนว่ามูลนิธิเออฉือฉือจี้เนี่ยนะคะก็เป็นเออเป็นชาวพุทธเหมือนกันนะคะอันนี้เห็นจากโบชัวคือก็ยึดหลักพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเคารพในชีวิตแล้วก็ศรัทธาในมนุษย์เราจะมาลองถามกันดูนะคะจับกับประธานบริหารโรงพยาบาลนะคะของฉือจี้ที่ต้าหลินที่ไต้หวันนะคะ And um, Miss uh, Doctor Jian,
Yes.
um, what in Taiwan also has uh, disasters,
Yeah.
for example, the, the flooding by the typhoon.
Mm-hmm. Yeah.
So how, how did uh, Taiwan people cope with uh, this kind of disaster?
Yeah, uh, we also have a lot of disasters, typhoon, earthquake.
Mm.
So how to mobilize all the personnel, which include medical personnel and also other areas of uh, people, that we all together uh, try to clean up to prevent the infection and also bring the hope, the warmth
Right.
to the victims.
Mm-hmm.
So in Taiwan, our medical personnel, we not only go to the uh, disaster area to provide the medical aids, but also we uh, comfort them. We also uh, bring them uh, the medical kit that is uh, quite easy to use, for instance, for the skin problems that is quite often in the flood area.
Mm. Right. Mm.
So uh, all together, we try to let them know that a lot of people concerned about them.
Okay. อ๋อค่ะทางดรเจียนนะคะได้พูดถึงนะคะบอกว่าเวลาที่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอย่างที่ไต้หวันนะคะเราก็ทราบกันว่ามีน้ำท่วมครั้งใหญ่เลยนะคะเมื่อประมาณสองปีที่แล้วค่ะในเวลานั้นนะคะทางมูลนิธิเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือโดยที่ไม่เพียงแค่นำอุปกรณ์เรื่องของยารักษาโรคไปเท่านั้นนะคะแต่ก็ยังเข้าไปแล้วก็พยายามที่จะพูดคุยทำให้คนป่วยคนที่เป็นเป็นเหยื่อนะคะของอย่างน้ำท่วมในเวลานั้นเนี่ยที่ไต้หวันเนี่ยเขาได้รู้ว่ายังมีคนอื่นๆหลายๆคนที่เป็นห่วงเขาอยู่ But Doctor Jian, um, after during the flood, I know that maybe it's a chaos, but after flood
Yes. Right. Mm-hmm.
in Taiwan, how how did people try to um, work together?
Yeah, we organize a team, uh, both by all the sectors, mm. uh, as uh, Alan has just mentioned, that we also call some medical personnel mm. to back up them mm. and also to help to clean the environment, because we know there is a problem of infection that can be break out. Mm. So we provide the medical aids also not in the uh, acute situations, but also for the chronic rehabilitation period. And we, we also try to comfort the victim, because at that time perhaps they don't have physical problem but have mental
Mental problem.
problems. Then we can help.
It's a very in, in important point
Yeah. Mm-hmm.
ค่ะทางดรเจียนนะคะบอกว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆในไต้หวันเนี่ยสิ่งที่ทางมูลนิธิจะทำนอกจากส่งคนเข้าไปช่วยในการทำความสะอาดช่วยในการดูแลเรื่องสุขภาพแล้วนะคะที่สำคัญคือการต้องเข้าไปคุยไปเอ่อเหมือนกับเวลาที่คนเนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจะสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะแบบจิตใจไม่ค่อยดีแต่อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพแต่ด้านจิตใจเนี่ยจะมีปัญหาเยอะ And you have you when you come to Thailand this time, anything that you notice, that anything that you know about mental of the people, mentality, or anything else that should be done at this time, at this moment, before the flood ends?
Yeah. Yeah, I think that although we can see the smile, still we can see the smiles on the land.
You can see the smile, yes,
Yeah, and, and
in the flood.
yeah, even this period.
<laughs>
But uh, I think uh, we should mobilize them also, not as a uh, victim, but also as a volunteer
As a volunteer, the victim can turn out to be a volunteer.
to help other vi- victims.
Yes.
Then, then can bring up the higher, uh, to let them have better uh, mental status.
Mm.
Because by helping others, it is also helping ourselves.
อืมเป็นประเด็นที่ดรเจียนได้พูดถึงนะคะว่าในเวลาที่เกิดวิกฤตแบบนี้นะคะไม่ว่าถ้าหากคนไหนเนี่ยที่เป็นที่เป็นเหยื่อแล้วกันนะคะของน้ำท่วมหรือว่าคนที่เป็นผู้ประสบอุทกภัยอย่างภาษาไทยในบ้านเรานะคะคือไม่จำเป็นจะต้องรับอย่างนั้นเท่านั้นคือการที่เราไปช่วยเหลือคนอื่นก็สามารถจะทำให้เรารู้สึกดีได้เพราะว่าที่เราช่วยคนอื่นแล้วก็เหมือนกับเราเนี่ยได้ช่วยเหลือตัวเองด้วยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นด้วย So that's how you how you did you know, that cope with the, the situation in Taiwan.
Yes. Uh-huh. Yeah, because uh, during that uh, disaster, I, I mm. mean, at least two years back, there's a big flood in Taiwan, southern part of Taiwan.
Mm.
And a lot, a lot of people, they don't have smiles like the people here. They are quite depressed.
Mm.
But we ask them to go out,
Be pressed. Mm.
to also help to, to,
Doing what? Do anything.
to cook,
To cook,
to cook, yes, to,
Shovel the mud.
to support, to,
support,
to, to clean
to do anything.
anything. Just walk out from their environment.
Oh.
They will improve.
And they feel better because they don't just think about themselves but about their problems.
Much, much better. Yeah. Yes.
ค่ะดรเฉียนบอกนะคะบอกว่า ยิ่งในประเทศไต้หวันนะคะ ประมาณ สอง ปีที่แล้วเวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบน้ำท่วมเกิดขึ้นครั้งใหญ่ในทางใต้ของไต้หวัน คนก็รู้สึกหดหู่นะคะ หดหู่แล้วก็คือเป็นทุกข์อะค่ะ ก็ทางมูลนิธิก็เข้าไปทำให้กระตุ้นนะคะให้คนเนี่ยออกมาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามทำอาหาร ออกไปช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะ แล้วเวลาออกไปเจอเหตุการณ์อื่นๆ ก็ทำให้เราลืมความทุกข์ของตัวเอง แล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาทันที <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยประสบการณ์นะคะ ที่ประเทศฟิลิปปินส์บ้าง เพราะว่ามูลนิธิฉือจี้ก็มีอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์เช่นกันค่ะ คุณหลีนะคะมิสเตอร์ลีเวยเซนนะคะ So how was the the disasters in Philippines? They have many disasters there, and you you live there, right?
Yes, uh, two years ago, uh, a very big typhoon uh, struck Manila,
Two years ago. Mm.
uh, which is the capital of the Philippines. We have about twelve million people there.
Right.
And uh, eighty percent,
Same same like in Bangkok, more or less, yes?
yes, eighty percent of the Manila was flooded, mm-hmm. and uh, more than three hundred people died. And then uh, we reported to Master Cheng Yen two things. First mm-hmm. thing is that uh, the, the, there's so much garbage after the flood, so much garbage, so much debris. And Master Cheng Yen said, we must take this garbage out, otherwise there will be an epidemic, mm. Many people will die. Mm. So she instructed us to rent all the, uh, the dump trucks, to rent all the payloaders and the bulldozers that we can get hold,
โอเค โอเค
because, yes.
โอเคค่ะ ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเกิดขึ้นที่ประเทศที่เมืองมะนิลาเมืองหลวงเลยนะคะของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ที่นั่นมีประชากรประมาณ สิบสอง ล้าน ก็ใกล้เคียงกับกรุงเทพนะคะ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของมะนิลานี่ก็คือน้ำท่วม แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นประมาณ สามร้อย คนเสียชีวิต แต่ว่าสิ่งที่ตามมานะคะ ก็คือขยะเต็มเมืองล้นเมือง คราวนี้ทางมูลนิธิก็เข้าไปดูแลในเรื่องของการเช่ารถเป็นรถบรรทุกนะคะ ใหญ่ๆ มาขนขยะพวกนี้ เพราะว่าคือตระหนักกันนะคะใช่ไหมคะ บอกว่าถ้ามีขยะเยอะๆ มันก็ทำให้เกิดโรคตามมา ก็จัดการกับขยะเป็นส่วนแรกเลย And after you you know took care of the garbage,
Yeah.
what else that um the the foundation?
The second thing, uh, Miz Rong, that we reported to Dharma Master Cheng Yen is that the people were not smiling.
Not smiling.
Yes, because, uh, yes, because
No smile. Because that's so serious with what's going on, right?
un unlike here in Thailand, everybody's still smiling. You know, that is what we saw.
<laughs> You think so?
It's so beautiful, yes.
<laughs>
What happened was that their house was full of uh, garbage and debris. The streets were full of garbage and debris. And uh, the, the stores are closed. All the, all the factories are closed.
Mm.
The people had no job. They have no, uh, they, they were so, so much worried, you know. So uh, the city was like a dead city. So mm. we reported to her, and uh, Master Dharma Master Ching Yen told us, very easy, we, we give it life. I said, how do we do it?
Mm. Give life.
And she said, cash for work. So what we do is that we hire the people to clean their own homes, to clean their own community, and then we pay them salaries.
อ๋อ โอเค ค่ะ ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ คุณหลีค่ะบอกบอกว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติเกิดขึ้นนะคะ คนที่ฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้ยิ้มยิ้มไม่ออก เนื่องจากว่าที่ไม่ออกเพราะว่าบ้านเมืองของตัวเองเนี่ยขยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเศษนู่นเศษนี่เป็นแบบกระจุยกระจายเต็มไปหมด แล้วพอมันก็เกิดความกังวลเพราะว่าโรงงานก็ปิดหลายแห่งนะคะ งานก็ไม่มี jobless ก็คือกังวลว่าจะอยู่กันยังไง คราวนี้ทางมูลนิธินี้ก็พยายามจะเข้าไปช่วยโดยที่ให้ชีวิตเหมือนกับเป็นชีวิตใหม่กับเขา เช่นเออก็คือเวลาเขาออกมาทำความสะอาด หรือว่าทำอะไรต่างๆเนี่ยเขาพยายามจะสนับสนุนด้วยการให้ให้สตางค์นะคะ But um, you mean that you help in terms of took care of the garbage and try to make them feel better. So how long did it take?
Yes, uh, what is what is most important is that uh, we will uh, during the daytime,
Mm.
the people, the whole community come out to clean up the, their streets, their own homes, mm. and then in the evening we give them their money. So when they get,
How much did you give per, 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 per person?
it was, uh, it was about the minimum wage in the Philippines,
Like how much, like in dollars?
maybe about, about uh, two hundred sixty Thai baht,
Oh, okay.
about two hundred sixty Thai baht. Mm. And then what happened was that when they get the money, they go to the stores, they knock on the stores, the store open, and the, the stores, when they have no, no, no more stock, they have to call up the factory the next day. So the factory opens,
Oh,
Yeah.
Yes.
okay.
and uh, we were amazed.
So,
But most important, the secret is that Master Ching Yen instructed us, there must be ten thousand, at least ten thousand people in the whole community to clean up the place.
mm, อื มค่ะ
So it was like a festival, everybody coming out to clean their own community, and smiles came back on their faces.
Like a festival. โอ้ค่ะ สิ่งที่ทางมูลนิธิเนี่ยทำนะคะก็คือว่าพอให้คนออกมาทำความสะอาดนะคะ ก็ให้สตางค์ประมาณคนละ สองร้อยหกสิบ บาท ก็เป็นเหมือนกับค่าแรงขั้นต่ำที่ประเทศฟิลิปปินส์พอคนมีเงินก็ไปเคาะประตูจะซื้อของ เมื่อร้านค้าจะต้องเอาของมาขายก็ต้องไปบอกทางโรงงานว่าให้ให้เปิดเถอะนะคะ ก็เกิดมีการหมุนเวียนขึ้น เพราะว่าเมื่อมีdemand มี supply ค่ะมีความต้องการก็ต้องมีของมาขาย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ทำให้นำรอยยิ้มกลับคืนมาสู่คนที่ฟิลิปปินส์ค่ะ มาถึงบ้านเราบ้างนะคะ So what if you come here to Thailand, what else you want to tell us? Is it what is going on in Thailand, is it that bad or is okay compared to what happened in Taiwan, Philippines, or in elsewhere?
Yeah. As long as you, as long as um, we can bring up that cycle of love and that cycle of one helping one another, um, then everything will be okay, or maybe even better than before,
Wow.
especially when that spirit is already embedded in the Thailand people. So as long as we can invoke that love and, um, and make that chain reaction, then there is hope and bright light in front of us.
ว้าว เป็นคำภาษาอังกฤษที่สวยงามมากเลยนะคะ ไม่ทราบว่าจะแปลได้ตรงหรือเปล่านะคะ ก็คือว่า สิ่งที่คุณอลันบอกนั่นคือเวลาที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องนำความรักนะคะนำจิตวิญญาณนำสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งดีๆนะคะในในตัวเราเนี่ยออกมาแล้วก็ให้มอบให้สู่คนอื่น เพื่อที่คนอื่นๆรอบๆตัวเราเนี่ยจะได้สัมผัสกับความรักนะคะแล้วก็ความห่วงใยที่ที่เรามีต่อเขา เมื่ออย่างนี้ส่งออกไปแล้วเนี่ยทุกคนรอบๆตัวเราก็จะมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันไม่เครียด แล้วก็ไม่ไม่ต้องเอ่อมาเหมือนกับว่ามาทุกข์อยู่คนเดียวนะคะเดี๋ยวเรียนถามดรเจียนบ้างค่ะ Anything that you would like to say?
Yes, uh, one thing we want to send is not only for the, med uh, the, the, the aids that we need to bring, but also that we send the messages is that from Tzu Chi there is over fifty countries,
อืม อืม
members around the world.
ค่ะ
They all share with the same concern
อืม
that thing happened in Thailand.
อืม
We all want to express our concern, our effort,
อืม
try to work with Thai peoples.
อืมค่ะค่ะดรเจียนบอกนะคะบอกว่ามีอย่างมูลนิธิฉือจี้ก็มีไปทั่วโลกนะคะในประมาณ ห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ แต่มาคราวนี้เนี่ยก็อยากจะบอกค่ะว่าทุกๆคนน่ะที่ที่อยู่ตามประเทศต่างๆเนี่ยฮะมีความห่วงใยกับประเทศไทย แล้วก็รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับบ้านเราแล้วพยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือ คือเราไม่ได้เดินไปคนเดียวเราไม่ได้ทุกข์อยู่ประเทศเดียวนะคะเชิญเชิญค่ะ Last.
But I've been here only for five days, you know.
Yes.
We come here to share our experience, what happened two years ago in the Philippines, that in eighteen days we were able to clean up the city.
eighteen days.
Yes.
Wow.
So, and, uh, what we saw here is that, uh, people are helping people. The people of Thailand are so gentle, so kind to each other.
อืม
And we saw, we believe that this disaster is only temporary.
อืม
And we believe that the Thailand will even emerge even stronger after this disaster.
อืม โอ้โห เป็นคำยืนยันที่ฟังแล้วแบบว่ารู้สึกว่าดีใจขึ้นมาเลยนะคะ คุณหลีบอกบอกว่าที่มาคราวนี้เนี่ยก็คือบอกยังเห็นรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าของคนไทยอยู่เลยนะคะ มาคราวนี้ก็อยากจะมา cheer up อยากให้ทำให้ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยจะเดินไปด้วยกัน คือพูดง่ายๆคือว่าอย่าหมดกำลังใจอย่าหมดหวังนั่นเองนะคะ คุยกันมาก็หมดเวลาไปแล้วนะคะ <laughs> เอาละค่ะ So but thank you so much for coming today and um, we wish you the very best and we'll hope to work together with Thailand and um, Tzu Chi Foundation. Thank you so much.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
Thank you.
Thank you.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นตัวแทนจากมูลนิธิฉือจี้นะคะ
สวัสดีครับ
ที่เข้ามาบ้านเราในวันนี้ค่ะ แต่ว่านอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีข่าวอื่นๆด้วยนะคะ ติดตามได้ในเศรษฐกิจรอบวันค่ะ
นายกรัฐมนตรีกล่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนี้ จะมีการเสนอมาตรการเยียวยาฟื้นฟูจากอุทกภัย เพื่อวางระบบและการบริหาร พร้อมฟื้นฟูที่อยู่อาศัยโรงเรียนถนนให้เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว รวมถึงเงินช่วยเหลือเยียวยาภาคเกษตรกร ภาคอุตสาหกรรม รวมถึงมาตรการด้านภาษีสำหรับการฟื้นฟูระยะสั้น และจะเสนอแผนโครงสร้างการจัดการน้ำและผังเมือง เพื่อกลับสู่สภาวะเดิม ธนาคารอาคารสงเคราะห์ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยจะผ่อนปรนหรือยกเว้นชำระค่างวดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนานหกเดือนและหากสำรวจพบว่าหลังจากผ่อนปรนในช่วงเวลาที่กำหนดแล้วลูกค้ายังได้รับผลกระทบต่อรายได้จากการจ้างงานก็จะพิจารณายกเว้นทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยออกไปอีกหกเดือนอย่างไรก็ตามในกรณีน้ำพัดพาบ้านจนเสียหายทั้งหลังทางธนาคารจะยกหนี้สิ่งปลูกสร้างให้ทั้งหมด บริษัทปตท.จัดจุดจำหน่ายและแลกถังก๊าซหุงต้มครัวเรือนขนาด สิบห้า กิโลกรัมในราคาพิเศษออกให้บริการณสถานีบริการน้ำมัน สิบหก แห่งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเพื่ออำนวยความสะดวกผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยซึ่งหากนำถังมาแลกจะคิดเฉพาะราคาเนื้อก๊าซ สองร้อยแปดสิบ บาท นอกจากนี้ได้เตรียมจัดโครงการจำหน่ายแก๊สหุงต้มทางเรือเพื่อนำก๊าซเข้าไปในหมู่บ้านที่รถเข้าไม่ถึงและการขนส่งก๊าซทางรถบรรทุก ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครเปิดเผยว่าขณะนี้มีโรงงานที่ผลิตในเขตอ้อมน้อยและกระทุ่มแบนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบ โดยคาดว่าระดับน้ำจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรทั้งนี้ในบริเวณดังกล่าวมีโรงงานมากกว่า สี่พันหกร้อย แห่งซึ่งเป็นแหล่งผลิตอาหารทะเลคิดเป็นมูลค่าธุรกิจกว่า สี่แสนล้านบาท
ค่ะแล้วสำหรับการลงทุนในช่วงนี้นะคะประเด็นในต่างประเทศนั้นจับตาไปที่กลุ่มยูโรโซนค่ะโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาของกรีซนะคะทางด้านของนายกเยอรมนีระบุค่ะว่าวิกฤตหนี้ยูโรโซนนั้นจะยืดเยื้อนานนับสิบปีนะคะขณะที่ในบ้านเราค่ะก็ยังมีเรื่องของน้ำท่วมนะคะเราจะมาคุยกันค่ะกับคุณสุกิจอุดมศิริกุลค่ะจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะคุณสุกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรลุงทิพย์ครับ
ค่ะคุณสุกิจคะการลงทุนในช่วงนี้ดูเหมือนว่าเราก็ยังมีประเด็นที่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปมากกว่าเดิมคุณสุกิจมองดูแนวโน้มสัปดาห์นี้จะเป็นไปยังไงบ้างคะ
ก็สัปดาห์นี้เนี่ยผมคิดว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องยุโรปต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
อย่างวันนี้ก็คงดูรอความชัดเจนเรื่องของการลาออกของนายกในของนายกของกรีซนะครับเพื่อตั้งรัฐบาลปรองดองนะครับแล้วก็เดินหน้าการใช้
กรีซค่ะ
แผน ในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้แผนเดิมนะฮะที่ใช้กันอยู่ที่ที่คุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้พรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องของทางรัฐมนตรีคลังของทางกลุ่มยุโรปยุโรปจะคุยกันในเรื่องรายละเอียดของแผนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าสัปดาห์นี้ก็คงมียังเป็นความต่อเนื่องนะครับของของประเด็น ในเรื่องของทางฝั่งยุโรปนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกรีซนะครับแล้วก็ตลาดเองเริ่มมามองอิตาลีมากขึ้นด้วยนะครับในช่วงวันศุกร์จะเห็นได้ว่าบอนด์อิตาลีเนี่ยมีอัตราผลตอบแทนที่ที่สูงขึ้นค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยผมคิดว่าตลาดเองก็ยังคงจะมีโอกาสที่จะเหวี่ยงตัวไปตามกระแสข่าวนะครับในส่วนของทางฝั่งยุโรปเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าทั้งสัปดาห์เนี่ยประเมินยังไงและคาดการณ์ยังไงก็ก็ยังมองในเชิงว่าปัญหาต่างๆก็คงจะพยายามแก้กลับมาที่ที่เคยคุยกันไว้นะครับก็คือน่าจะมีพัฒนาการในเชิงบวกไปแต่ว่าช่วงนี้จะเห็นได้ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคในระหว่างทางอยู่บ้างนะครับอย่างที่ดรที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะคุณสุกิจคะการประชุมของกลุ่ม จี ยี่สิบ ที่มีมติเพิ่มทุนในทาง ไอ เอ็ม เอฟ หรือว่ามีการป้องกันวางแผนดูแลเศรษฐกิจแล้วก็การเงินทั่วโลกมากขึ้นตรงนี้นี่นักลงทุนต่างๆมองประเด็นตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็จะเห็นชัดเจนว่าวันในช่วงของวันศุกร์เนี่ย ผลการประชุมที่ออกมาของ จี ยี่สิบ เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ได้แรงพอนะฮะยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูมีความมั่นใจมากนักแล้วก็ในระหว่างทางเป็นไปได้ว่าผมเชื่อว่า
ค่ะ
ประเด็นของกรีซเนี่ยแรงกว่านะครับประเด็นของกรีซประเด็นของอิตาลีอาจจะแรงกว่าก็เลยทำให้ผลการประชุม
ค่ะ
จี ยี่สิบ เนี่ยยังไม่ได้มีผลอะไรมากนักแต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะว่าการการใช้
ค่ะ
กลุ่มนอกยูโรโซนเข้ามาช่วย support ด้านการเงินก็ถือว่ามีความจำเป็นในในอนาคตนะครับ
ค่ะ คุณสุกิจจะให้คำแนะนำสำหรับนักลงทุนในบ้านเรายังไงบ้างค่ะช่วงนี้
ก็ผมว่าช่วงนี้เนี่ยหนึ่งหนึ่งคือตลาดเหวี่ยงตัวโดยส่วนใหญ่เป็นไปตามทางฝั่งยุโรปนะครับก็มีโอกาสอ่อนตัวมาซึ่งเป็นจังหวะซื้อนะครับเรื่องที่สองเนี่ยในระดับของอุตสาหกรรมในช่วงนี้ก็คงต้องต้องเลือกอุตสาหกรรมที่ที่ปลอดภัยจากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของบ้านเราในช่วงนี้คือประเด็นของเรื่องน้ำท่วมเนี่ยค่อนข้างจะกระทบอุตสาหกรรมหรือธุรกิจหลายธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้สัปดาห์นี้ก็คงยังเน้นไปที่หุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับกลุ่มสื่อสารนะครับที่ที่น่าจะมีผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยน้อยกว่านะครับ
อืม ค่ะคุณสุกิจให้กรอบการลงทุนวันนี้ที่เท่าไหร่คะ
ครับก็ดูไว้ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบจุดนะครับจนถึงเก้าร้อยหกสิบห้าจุดครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณสุกิจอุดมศิริกุลค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะคุณผู้ชมคะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีหลายหน่วยงานค่ะเดินทางเข้ามามอบนะคะของแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ที่ทำงานนะคะที่สถานีโทรทัศน์
ขอบคุณครับ
ThaiPBS ของเรานะคะเราจะไปดูภาพนะคะก็มีหลายๆกลุ่มด้วยกันค่ะที่มามอบนะคะก็มีทั้งทางกลุ่มบริษัทมหาจักรค่ะพร้อมกับพนักงานมหาจักรนะคะมาปีมีผู้มีจิตอาสาค่ะมามอบกระเป๋ากันน้ำนะคะ Ocean Dry Bag ค่ะภายในบรรจุน้ำกระดาษแล้วก็ยาต่างๆจำนวน ยี่สิบ ชุดนะคะรวมทั้งกระเป๋าและให้กับนักข่าวแล้วก็พนักงาน ThaiPBS ค่ะที่ออกปฏิบัติงานภาคสนามในพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะและอีกกลุ่มหนึ่งค่ะก็เป็นทางกลุ่มนะกองทัพภาคที่สามนะคะพร้อมด้วยคุณครูลิลลี่นะคะเดินทางมามอบไม่ว่าจะเป็นทางข้าวนะคะแล้วก็มอบน้ำด้วยค่ะให้กับพนักงานที่ ThaiPBS ค่ะแล้วเราก็ได้นำไปแจกจ่ายกระจายนะคะให้บุคคลให้ผู้ที่อยู่รอบๆทางในสถานีด้วยนะคะที่เกิดปัญหาอุทกภัยขึ้นนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดค่ะของช่วงเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะดิฉันรุ่งทิพย์ โชตินภาลัยพร้อมทีมงานทุกคนสวัสดีค่ะ